สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่เมื่อคุณและเขาได้แลกไลน์กันเพื่อเพิ่มช่องทางในการติดต่อกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาขอ หรือคุณไปขอเขาก่อน ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าได้มาแล้วจะต้องทำอย่างไรสำหรับคุณสาวๆมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าต้องแชทอย่างไร ให้ผู้ชายชอบ กลัวมากไปจะไม่ดี หรือน้อยไปก็อาจจะนกก็เป็นได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ เทคนิคแชทอย่างไรให้ผู้ชายหลงรักนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เพื่อใช้เป็นตัวช่วย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งคุยเรื่องที่เขาสนใจ อยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ อยากจะได้หัวใจผู้ชายก็ต้องเข้าไปอยู่ในโลกของเขา การสืบดูว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษคงไม่ใช่เรื่องยาก เกินความสามารถของคุณ วิธีนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณและเขามีอะไรที่คล้ายๆกัน ชอบอะไรเหมือนๆกัน และจะทำให้คุยกันได้ถูกคอ สนิทกันง่ายขึ้น มีเรื่องให้คุยกันตลอด โดยไม่เบื่อครับ ข้อที่สองทำให้เขาเป็นฮีโร่ ลองขอความช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มั่นใจว่าเขาจะช่วยได้และไม่บ่อยจนเกินไปแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งประมาณว่าถ้าไม่ได้เขาคุณคงแย่หรือขอทำอะไรเพื่อเขาเพื่อเป็นการตอบแทนทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่เป็นที่พึ่งและเป็นคนที่คุณไว้ใจการทำแบบนี้เขาจะรู้สึกได้เองว่าเขาคือคนพิเศษสำหรับคุณครับ ข้อที่สามอย่าทักทีรักษาระยะห่าง ในข้อนี้สำคัญมากๆครับอย่าออกตัวแรงเดี๋ยวจะแหกโค้งท่องเอาไว้ว่าคุณต้องใจเย็นๆช้าๆได้พระเล่มงามอย่าทักหาเขาทีจนเกินไปเลิกนิสัยส่งสติกเกอร์รัวๆและไม่ต้องใจจดใจจ่ออยู่กับการตอบแชทถ้าเขาทักมาก็เว้นไว้สักนาทีสองนาทีค่อยตอบทำนองว่าไม่ได้รอให้ทักมานะคุณก็มีเรื่องอื่นๆในชีวิตที่ต้องทำเหมือนกันไม่ได้รอจริงๆการรักษาระยะห่างเอาไว้จะทำให้เขามีเวลาได้คิดถึงคุณและทำให้เขารู้สึกท้าทายมากขึ้นนั่นเองครับข้อที่สี่เผยความในใจผ่านเพลง อาจจะดูเฉยๆ แต่ก็ยังใช้ได้ผลสำหรับสาวขี้อาย ไม่กล้าพูดตรงๆ ลองส่งเพลงให้เขาเพื่อบอกความในใจ เลือกเพลงที่มีเนื้อหาดีๆ วิธีนี้คุณผู้ชายจะรู้ได้เองว่าคุณกำลังเปิดทาง และถ้าเขาก็ใจตรงกัน เขาจะรู้เองว่าควรทำอย่างไรต่อไปครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ เทคนิคแชทอย่างไรให้ผู้ชายหลงรักจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆคนไหนที่อยากมัดใจคุณหนุ่มๆ ในช่องแชทให้ได้สำเร็จลองนำเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้กันดู รับรองว่าคุณจะไม่มีนกอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ